The Intelligence Podcast ในวันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องทิศทางของ EV โลก ในยุคที่เรากำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดค่ะ โดยในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับน้องวิว นักวิเคราะห์ของ The Intelligence สวัสดีค่ะน้องวิว
สวัสดีค่ะพี่ชอต
วันนี้น้องวิวมีเรื่องเกี่ยวกับ EV และพลังงานสะอาดโลกมาแชร์อะไรกับคุณผู้ฟังคะ
ค่ะก็เป็นประเด็นสืบเนื่องเนาะจากปลายปีที่แล้วในเดือนธันวาเนี่ยก็มีงานงานหนึ่งนะคะที่เรียกว่าฮือฮาแล้วก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามนะคะก็คืองาน Motor Expo ที่ผ่านมานั่นเองถามว่า อะไรที่มันโดนใจนะคะก็คือว่ายอดจองอะค่ะรถยนต์ไฟฟ้าหรือ Electric Vehicle หรือเรียกย่อในวันนี้กันนะคะว่า EV เนี่ยนะคะ ปรากฏว่ามียอดจองในงาน Motor Expo เนี้ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลย
อืม
ถ้าเทียบกับ 65 นะคะ ยอดจอง EV อะค่ะ คิดเป็นแค่ 14% ของยอดจองรถทั้งหมดในงานนะคะ แต่ว่าปี 66 ที่ผ่านมาเนี้ย กลายเป็นว่ายอดจองที่เป็นรถ EV เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนถึง 38% ของ
อืม
ยอดจองรถยนต์ทั้งหมดในงานนะคะ มันก็เลยนำมาซึ่งว่า โอ้ แสดงว่ามีคนสนใจใช้รถ EV เติบโตอย่างมากเลยนะในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากชวนคุยว่าโอ้วันนี้เนี่ยเรามาฉายภาพโลกกันดีไหมว่าตอนนี้สถานการณ์ภาพของภาพกว้างของโลกเนี่ย ตอนนี้ทาง EV เนี่ยเป็นยังไงแล้วบ้างค่ะ
ดีเลยค่ะน้องวิวเพราะว่าเรื่องหนึ่งนะคะที่ The Intelligence เราติดตามมาโดยตลอดก็คือแนวโน้มการเปลี่ยนผ่านเรื่องการใช้พลังงานของโลกค่ะ
ค่ะก็ขอฉายภาพกว้างนะคะในระดับโลกให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้เห็นภาพกันนิดนึงก่อนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งโลกมันเกิดไฮไลท์อะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวรถยนต์ไฟฟ้าบ้างนะคะ
อืม
ประเด็นที่น่าสนใจประเด็นหนึ่งเลยเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เนี่ยรถยนต์น้ำมันนะคะหรือเราเรียกกันว่า internal combustion engine หรือว่ารถยนต์ ICE เนี่ยนะคะ ประเภทรถยนต์นั่งคือรถมีหลายประเภทเนาะแต่ว่าเรานับแค่เฉพาะประเภทที่เป็นรถยนต์นั่งนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่ามันได้ผ่านจุดที่มีจำนวนรถยนต์ ICE ที่เป็นรถยนต์นั่งมากที่สุดหรือจุดพีคเนี่ยมาแล้วตั้งแต่ปี 60 นะคะ คือปีนี้ปี
อืม
67 หมายความว่ายอดขายอะค่ะที่เป็นรถยนต์น้ำมันเนี่ย มันไม่เพิ่มขึ้นอีกแล้วตั้งแต่ปี 60
อืม
มันนิ่งอยู่อย่างนั้นสูงสุดอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็ลดลงเรื่อยๆมาจนถึงวันนี้ แล้วมันก็ยังมีแนวโน้มนะคะที่จะลดลงไปอีกในอนาคตอย่างต่อเนื่อง
อืม
โดยที่เราเอาตัวเลขมาพูดกันเนี่ย ถ้าเทียบระหว่างปี 60 กับปี 69 ก็คือ 10 ปี ก็จะพบว่า ICE ในปีที่ 10 ก็คือปี 69 ค่ะ 2569 เนี่ย ก็จะลดลงจากจำนวนของปี 60 นะคะ มากถึง 39%
อืม
หมายความว่าสมมติว่ารถยนต์น้ำมันในปี 60 เนี่ย มีทั้งหมด 100 คัน ปรากฏว่าปี 69 ผ่านไป 10 ปี มันจะลดลง 40 คัน เหลือแค่ 60 คัน ในขณะที่ EV สัดส่วนการใช้ EV เนี่ยนะคะ เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วงแบบหลังจากที่มี COP26 ที่ทั้งโลกเนี่ยไปให้สัตยาบันหรือว่าไปให้คำมั่นนะคะว่าจะมุ่งสู่ Carbon Neutrality Target หรือว่า Carbon Zero Emission Target เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวการหันมาใช้ EV เพื่อ ทำให้ทั้งโลกเนี่ย มีการเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดเพื่อลดคาร์บอนเนี่ยมันก็เลยรวดเร็วขึ้นเรื่อยๆยอดใช้
อืม
EV มันก็เลยเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ถ้าพูดให้ภาพเห็นชัดก็คือตอนนี้มันกำลังสวนทางกัน ยอดขายของรถ ICE กับรถ EV ตอนนี้เนี่ยกำลังสวนทางกัน
ก็คือยอดขายของรถที่ใช้พลังงานน้ำมันกำลังลดลง แต่ในขณะเดียวกันรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้ากลับมียอดขายเพิ่มมากขึ้น
ใช่ ใช่อันนี้คือไฮไลท์แรกภาพแรกในระดับโลกนะคะ
อย่างค่ะ
ภาพที่ 2ในทีนี้เราก็มาดูซิว่า
อืม
แล้วยอดจำหน่าย EV ประเภทรถยนต์นั่งเนี่ยที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปสักเท่าไหร่ถึงเมื่อไหร่นะคะ
อืม
ก็เมื่อปี 66อะค่ะยนต์นั่งทั่วโลกหมายถึงยอดขายนะคะ คือเวลาเราดูตัวชี้วัดในเรื่องของ EV อะไรเงี้ยมันจะมีหลายยอดเนอะมันจะมียอดจดทะเบียนใหม่
ค่ะ
มันจะมียอดขาย มียอดผลิตอะไรเงี้ย แต่ว่ายอดขายก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่ฮอตฮิตมากในการเอามาคิดว่า เอ้ย มันมียอดอันนี้อยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะดูตัวยอดขายเนาะ ทีนี้ตัวยอดขายของปี
อืม
66 เนี่ย ของ EV ประเภทรถยนต์นั่งอะนะคะ มีทั้งหมด 14.1 ล้านคัน
อืม
แล้วในปี 67 ก็คือปีนี้เนี่ย ก็จะเพิ่มเป็น 17.5 ล้านคัน แล้วในอีก 2 ปีข้างหน้าก็คือในปี 2569 เนี่ย จะเพิ่มขึ้นเป็นถึง 27 ล้านคัน ถามว่า
อืม
27 ล้านคันเนี่ยมันมากแค่ไหนนะคะ ก็มันก็จะคิดเป็นราว 30% ของรถยนต์นั่งทั้งหมดทั่วโลก หมายความว่าปีนี้ปี 67 ใช่ไหมคะ อีก 2 ปีข้างหน้าเป็นปี 69 เนี่ย รถยนต์ทั้งโลกเนี้ยมีอยู่ 100 คันที่เป็นรถยนต์ที่ขายออกไป ก็จะกลายเป็น EV 1 ใน 3 ของรถยนต์ที่ออกขายทั้งหมด
อืม
เยอะไหมคะ มันถือว่าเยอะเนาะ
อืม
ทีนี้ภาพโลกเนี่ยที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่า แล้วใครล่ะที่เป็นผู้ผลิตหรือว่าผู้จำหน่ายตัว EV ได้มากที่สุดกันบ้างนะคะ
อืมค่ะ
ก็ ล่าสุดเลยค่ะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ก็มีข่าวใหญ่ข่าวดังนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยค่ายรถยนต์ EV สัญชาติจีน ก็คือ BYD ที่เรียกได้ว่ากำลังได้รับความนิยมในไทยค่อนข้างมากเนาะ ก็ได้สร้างสถิติใหม่นะคะ มียอดขายตัว BEV ทีนี้ขออธิบายนิดนึงนะคะว่าตัว EV เนี่ยมีหลายประเภทนะคะ Electric Vehicle มีหลายประเภท
อืม
BEV หมายถึง Battery Electric Vehicle ซึ่งก็หมายถึงรถ EV ที่ใช้แบตเตอรี่ 100% ก็คือไม่ปล่อยคาร์บอนเลย ไม่มีเครื่องยนต์สันดาปเลย
อืม
แล้วก็EV ประเภทอื่นๆเนี่ยก็ยังมีเช่นตัว HEV HEV ก็คือ Hybrid Electric Vehicle หรือก็คือรถที่เป็นเครื่องสันดาปด้วย แล้วก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งอีกนะคะ ก็คือ PHEV ซึ่ง PHEV เนี้ยก็คือพัฒนามาจาก HEV ก็คือย่อมาจากคำว่า Plug-in Hybrid Electric Vehicle หรือ
อืม
มันก็เป็นรถในลักษณะที่เป็นเครื่องสันดาปด้วย เป็นใช้มอเตอร์ด้วย แล้วก็เสียบปลั๊กเพื่อชาร์จไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้จริงๆก็จะมีอีก 2-3 ประเภท แต่ว่าวันนี้เราเอาแค่นี้กันก่อนนะ
โอเค
ทีนี้กลับมาพูดถึงเรื่องประเด็น BEV เมื่อกี้นะคะ ก็คือว่า BYD เนี่ยสามารถขาย BEV อะค่ะ ได้มากที่สุดในโลกแซงหน้าเบอร์ใหญ่จากสหรัฐนะคะ ก็คือ Tesla ได้เป็นครั้งแรกเมื่อไตรมาส 4 เมื่อปี 66 นั่นเอง
อืม อื
อันนี้น่าสนใจนะคะ
ม
เพราะว่า
ค่ะ
เขาผลิตเพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆนะคะ เวลาเรานึกถึงคนผลิต EV เนี่ย เบอร์ใหญ่เบอร์ต้นเลย ทุกคนก็ต้องนึกถึงตัว Tesla ถูกไหมคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่
Tesla จะไม่ใช่เบอร์หนึ่งอีกต่อไปแล้ว
อืม
BYD กำลังมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวเลขทั้งปีนะคะ ไม่ใช่แค่ไตรมาส 4 เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า Tesla เนี่ยก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะคะ เขาสามารถ ผลิตทั้งปี 66 เนี่ยได้ 1.8 ล้านคัน แต่ว่า BYD เนี่ยผลิตได้ 1.57 คันนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นที่น่าสังเกตว่า
อืม
ถึงแม้ว่า Tesla ยอดทั้งปีจะเยอะกว่า BYD แต่ว่า ถ้าเราไปดูส่วนต่างระหว่างยอดจำหน่าย ช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าส่วนต่างมันแคบลงเรื่อยๆเนาะ อย่างปี 65 อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนต่างของ BEV ที่ขายได้ของ Tesla เนี่ยกับ BYD เนี่ยอยู่ที่ 400,000 คัน แต่ว่าปี
อืม
66 มันลดลงมาเหลือแค่ 2.3 แสนคัน อันนี้มันบอกอะไร มันบอกถึงการเติบโตที่น่าจับตามองของค่ายรถยนต์จากจีนอย่าง BYD นั่นเองค่ะ
พอได้ฟังน้องวิวเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะก็สนใจขึ้นมาแล้วก็สงสัยด้วยค่ะน้องวิวเรื่องที่รถ BEV ของ BYD เนี่ยขายได้ดีมากกว่า Tesla อยากรู้ค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสะท้อนว่ารถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเนี่ยของทางจีนขายดีหรือว่าได้รับการยอมรับมากกว่าค่ายที่ผลิตโดยสหรัฐหรือเปล่าคะ
จริงๆคำถามนี้น่าสนใจนะคะ คือหมายความว่าได้รับการยอมรับในเชิงไหนเอ่ย การยอมรับในเชิงภาพลักษณ์ของแบรนด์ว่าอุ๊ยจีนดีหรือว่า ในแง่ไหนคะ
คือมันอย่างนี้ค่ะน้องวิวคือที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนก็จะเชื่อว่าการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าการผลิตรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดเนี่ยมันน่าจะมาจากประเทศโลกตะวันตกหรือประเทศที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าหรือ
อ่า
อย่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศในยุโรปแต่ว่าดูเหมือนว่าข้อมูลที่น้องวิวมีเนี่ยจะบอกว่า BYD ที่ผลิตจากจีนเนี่ยสามารถมียอดขายแซงหน้าเทสลาจากสหรัฐอเมริกาได้ เรื่องนี้เนี่ยแปลว่าเทคโนโลยีของจีนกำลังได้รับการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศมากกว่าเทคโนโลยีของสหรัฐหรือเปล่าคะ
คือ พูดอย่างถ้าเกิดมองในแง่ของผู้บริโภคเนาะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องยอดขายถูกไหมคะการซื้อการขายปกติเนี่ยเวลาเราเป็นคนซื้อของอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถามว่าพี่ช็อกเนี่ยพิจารณาจากอะไรเวลาเราจะซื้อรถหนึ่งคันเราจะพิจารณาว่าหูยเทคโนโลยีเขาล้ำมากเลยหรือเราจะพิจารณาจากความคุ้มค่าราคาหรืออะไรเป็นหลักซึ่งถ้าเกิดว่าถามวิวนะคะส่วนตัววิวเนี่ยบีก็
อืม
เวลาจะซื้อของเราต้องดูราคาก่อนว่าอันนี้คุ้มค่าหรือเปล่า
อืม
ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยแบรนด์จีนเนี่ยราคาถูกกว่ารถ EV ค่ายยุโรปอยู่ตั้ง 20%นะคะคือตอนนี้การแข่งขันราคามันจะรุนแรงมากเดี๋ยวจะมีการเล่าเรื่องประเด็นการแข่งขันราคาของแบรนด์เหล่านี้ต่อไปนะคะแต่ว่าตอบคำถามของพี่ช็อปก่อนการแข่งขันราคามันกำลังจะรุนแรงถ้าถามวิวในมุมมองของวิววิวมองว่า
โอเค
ในเรื่องของการยอมรับในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยบางที ภาพนั้นมันอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้คงอยู่แล้วในยุคเปลี่ยนผ่านพลังงานณเวลานี้ณเวลานี้เนี่ยคนเขามองในเรื่องของความคุ้มค่าและราคาเป็นหลักมากกว่าที่จะให้ความสนใจกับเรื่องนู้นเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าอย่างในไทยอย่างเงี้ยยกตัวอย่างถามว่าทำไมคนใช้
อืม อืม
EV กันเยอะแยะแล้วไปจอง BYD ไปจองอะไรกันเยอะอะไรเงี้ยก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลให้ส่วนลดถูกไหมคะคนก็แบบพิจารณาว่าต้องเป็นรถไหนอันไหนอันไหนซึ่งภาพวันนี้ไม่ได้เห็นว่าคนไทยรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์จีนไม่ดีแล้วอะทุกคนแบบอุ๊ยรถไฟฟ้ามาไปดูซิว่าเอาคันไหนดีซึ่งอันนี้เป็น
อืม
insight ส่วนตัวเลยนะเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มองว่าอุ๊ย BYD ดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็จะมีperception ในลักษณะเนี้ยให้เห็นกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเรื่องราคามากกว่าที่จะมอง
โอเค
ไปในภาพลักษณ์ว่ารถจีนไม่ดีรถยุโรปสหรัฐดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเรื่องราคาและความคุ้มค่าที่จะเอารถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ามาใช้จากค่ายจีนเนี่ยอาจจะมีความพร้อมแล้วก็คุ้มค่าสอดคล้องกับความต้องการของคนทั่วโลกมากกว่าก็เลยทำให้มียอดขายมากกว่าของเทสลาที่มาจากค่ายสหรัฐอเมริกาค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะทีนี้เนี่ยมันก็เชื่อมโยงไปสู่ประเด็นที่บิวจะ ชวนคุยในวันนี้นะคะจาก
อืม
ประเด็นที่เป็นคำถามของพี่ช็อกเมื่อกี้ก็คือว่า พอเรารู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยเบอร์ใหญ่ๆเนาะกำลังแซงหน้ากันไปกันมานะคะก็คือจีนสหรัฐอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปดูเคสตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะยกเคสของ EU ขึ้นมาตลาด EU ขึ้นมานะคะในภาพ EV โลกตอนนี้
อืม ดีค่ะ
ก็คือว่าด้วยความที่รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเนี่ยมีราคาถูกกว่าผู้ผลิตใน EU ตั้งประมาณ 20-25% อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาให้ EU เนี่ยรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่า เอ๊ะ แบรนด์จีนเนี่ยจะเข้ามาชิงส่วนแบ่งตลาดใน EU เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมันน่ากลัวทำให้ แบรนด์ EU เนี่ยไม่สามารถที่จะแข่งได้ในตลาด EU หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นที่มาค่ะให้ EU เนี่ยเริ่มมีการไต่สวนว่าจะเพิ่มอัตราภาษีนำเข้า EV จากจีนที่ตอนนี้เนี่ยเรียกเก็บอยู่ที่ 10% จะเรียกเก็บเพิ่มจากเนี้ยหรือไม่ค่ะ ซึ่งเขาก็อ้างอะค่ะว่าการไต่สวนเนี้ยมันเกิดขึ้นจากการที่จีน EV ของจีนเนี่ยมีราคาต่ำกว่า EV ของผู้ผลิตใน EU ประมาณ 20% เพราะว่าจีนมีการให้เงินอุดหนุนจำนวนมากแก่อุตสาหกรรม EV ของจีน ถ้าคิดเป็นตีตัวเลขแล้วอยู่ที่ประมาณ 57,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงปี 59 ถึงปี
อืม
65 เขาก็เลยมองว่าอันนี้แหละมันเป็นการบิดเบือนตลาด การบิดเบือนกลไกตลาดของรัฐบาลจีนต่อตลาด EV โดยที่ EU เนี่ยก็จะใช้เวลาสืบสวนนะคะทั้งหมด 13 เดือน แล้วก็ถ้าให้ดูว่าตอนนี้นะมันยอดจำหน่ายของจีนใน EU อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 8% ของยอดจำหน่าย EV ทั้งหมดใน EU
อืม
ทีนี้แนวโน้มมันน่ากลัวนะคะ แนวโน้มก็มีโอกาสจะเพิ่มขึ้นเป็น 15% ในปี 68 หรือว่าปีหน้า
อืม เพราะอะไรคะน้องวิว
เพราะว่ามันมีราคาถูกกว่าและได้รับความนิยมคนรู้สึกว่าเอ้ยรถแบรนด์จีนคุ้มค่ามากกว่าที่จะซื้อรถแบรนด์ EU อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้คือในฝั่งของรัฐบาลนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปดูในฝั่งของตัวผู้ผลิตเอง เขาก็รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวเหมือนกันนะคะพี่ช็อคยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ Renault อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอ่านชื่อไม่ผิดนะคะก็อาจจะมีการอ่านแบบภาษาฝรั่งเศส อย่าง Renault อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ประกาศลดต้นทุนการผลิต EV 40% นะคะ
อืม
ในปี 2570 เป็นต้นไป หรืออย่าง Stellantis อย่างเงี้ยค่ะ ผู้ผลิตรถยนต์ Peugeot to Fiat ก็เตือนว่าการแข่งขันกับผู้ผลิตจีนเนี่ยจะรุนแรงมากขึ้น เพราะว่าจีนได้เปรียบด้านต้นทุนมากนะคะ
อืม
ขณะที่ตัว Thales เนี่ยก็บอกว่าผู้ผลิตรถยนต์จากตะวันตกเนี่ยจะต้องจัดหาชิ้นส่วน EV ในประเทศที่มีต้นทุนต่ำกว่า แล้วก็ต้องมีการ partnership กับผู้ผลิตแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ต้นทุนของเขาเนี่ยต่ำลงมาได้เท่ากับจีน ถึงจะขายแข่งกับจีนได้แบบนี้ค่ะ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็มีความน่าสนใจนะคะ ตรงที่ว่าผู้ผลิตใน EU อย่างแบรนด์ใหญ่ๆอะค่ะแบรนด์แบบ High End อย่างเงี้ยอย่าง Mercedes-Benz แล้วก็ BMW อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็ชัดเจนนะคะว่าจะทำตลาดตามแนวทางของบริษัท เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์รถยนต์หรูที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแข่งขันด้านราคากับ EV จีนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เขาก็ no สน no care นะคะใครจะแข่งก็แข่งไปฉันไม่แข่งจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
นี่ก็ยังมีกลุ่มนี้อยู่ค่ะ ทีนี้เนี่ยว่าไอการที่เขาแบบพยายามแข่งขันกันรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนได้ประโยชน์ไหมนะคะ
อืม
คำตอบก็คือมีค่ะ แล้ว
อืม
คนที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็คือไทยด้วยนะพี่ช็อค
ไทยได้ประโยชน์ยังไงจากเรื่องนี้บ้างคะน้องวิว
อันนี้ขออนุญาตอ้างจากงานวิจัยของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ ล่าสุดนะคะที่เขาไป investigate ในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ได้ตัวเลขออกมานะคะว่าไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะส่งออก BEV ไป EU ได้ราว 10,000 คัน จากกำลังการผลิต
อืม
BEV ของค่ายรถยนต์จีนในไทยปี 67 ที่มีแนวโน้มจะไม่น้อยกว่า 70,000 คัน คือ 1 ใน 7 นั่นเองที่จะส่งไป EU แทนได้ถามว่าทำไม ก็คือว่า การที่ EU เขาขึ้นอัตราภาษีจีนนะคะ ถ้าเกิดเขาขึ้นจริงนะ ตอนนี้เขายังinvestigate
ค่ะ
อยู่นะคะ ว่าจะขึ้นไม่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาขึ้นจริงขึ้นมาเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบต่อการส่งออก BEV จากจีนไป EU ซึ่งไทยเนี่ยก็มีโอกาสได้รับประโยชน์ เพราะว่าค่ายรถยนต์จีนที่ได้รับผลกระทบมาก แล้วก็เขามีการลงทุนผลิต BEV ในไทยอย่างเงี้ย โดยเฉพาะในรุ่นที่เขาได้รับผลกระทบอะค่ะ ก็จะสามารถเอาที่ผลิตในไทยอะส่งออกไปตลาด EU แทนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็นการส่งออกเพื่อไปทดแทนสินค้าของจีนอ่ะ
ใช่ ใช่ถูกต้องซึ่งการที่ต้นทุนการผลิตในไทยอาจสูงกว่าในจีนน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าค่ายรถยนต์จีนเพิ่งเริ่มทำการผลิตในไทยปี 67 นะคะ ทำให้ไทยเนี่ยก็อาจจะมีข้อด้อยในเรื่องของยังไม่เกิดการประหยัดต่อขนาด หรือภาษาเศรษฐศาสตร์เขาก็เรียกว่า economies of scale จึงอาจทำให้ไทยได้โอกาสส่งออกไป
อืม
EU แทนเพียงบางส่วน ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงส่งไปได้แค่1ใน7ของจำนวน
อืม
70,000 ที่คาดว่าจะผลิตได้อย่างที่กล่าวไปตอนต้นน่ะนะคะ ซึ่งแม้ว่าไอ้จำนวน 10,000 คันนี้จะคิดเป็นสัดส่วนไม่ถึง 8% ของยอดจำหน่าย BEV ของค่ายรถยนต์จีนทั้งหมดใน EU ที่แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญเนาะของการส่งออก BEV จากไทยไป
อืม
EU ได้อะค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะจำนวนส่งออก BEV ไป EU ข้างต้นนี้ก็อาจจะต่ำกว่าที่คาดไว้ก็ได้ หากคำตัดสินของ
อืม
EU มันออกมาล่าช้าหรือว่ามันมีประเด็นที่ส่งผลให้ทิศทางการตัดสินของคณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า EC เปลี่ยนไปอะค่ะ ไม่ว่าจะจากความไม่ลงรอยกันเองใน EU หรือว่ากรณีที่จีนอาจมีมาตรการตอบโต้ที่อาจกระทบต่ออุตสาหกรรมการผลิต BEV ใน EU ได้ค่ะ ก็จะเป็นโอกาสหนึ่งท่ามกลางความขัดแย้งท่ามกลางการแข่งขันต่างๆ
จากที่น้องวิวเล่ามาดูเหมือนว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้ประโยชน์จากเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการใช้พลังงานเกี่ยวกับรถยนต์ในอนาคตนะคะยังมีเรื่องอื่นๆที่ประเทศไทยควรจะรู้เอาไว้ก่อนอีกไหมคะ
มีค่ะ ก็เราพูดถึงผู้ผลิตเจ้าจีน เจ้าสหรัฐ เจ้า EU ไปแล้วเนาะ
อืม
ทีนี้ก็ยังมีผู้ผลิตที่เราก็ไม่พูดถึงไม่ได้เนาะ ก็คือผู้ผลิตจากฝั่งญี่ปุ่นเนาะ ที่ถือว่า เขามาตั้งรกรากทำตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ในไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าตลาดรถยนต์ที่ move ช้าที่สุดแล้วในบรรดา ผู้ผลิต EV ทุกรายใหญ่ๆที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ถามว่าทำไมเขาถึงไปช้า ก็ปรากฏว่า
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความเชื่อ ว่าจริงๆเนี่ย BEV หรือว่าตัวแบตเตอรี่ 100% เนี่ยยังไม่ใช่คำตอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปช้า
ค่ะ
แล้วเขาก็มองว่าเฮ้ยไม่จำเป็นหรอกที่คุณจะไป มันเป็นไปไม่ได้หรอกในการเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้ที่อยู่จะชิปไป 100% เลย อยู่ต้องแบบเฮ้ยมีตัวครึ่งๆกลางๆบ้างในการแบบประคองกันไปเรื่อยๆ ให้มันคือให้มันเปลี่ยนผ่านอย่าง
อืม
smooth อะไรอย่างเงี้ย BEV มันอาจจะเป็นการที่แบบเฮ้ยเป็นการ
อืม
shift ที่หักดิบเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยนำมาสู่ผู้ผลิตรายใหญ่คนหนึ่งที่ เรียกว่าได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเขาเนอะคือโตโยต้า ที่เขาเชื่อในคำว่านโยบาย
อืม
multi pathway หมายความว่าเขาคิดว่าทิศทางการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ยุคถัดไปเนี้ยมันจะต้องเป็นไปแบบ
อืม
multi pathway นี่แหละคือทางรอดของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกต่างหากไม่ใช่การ shift ไป BEV เลยอย่างหักดิบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการทำรถพวกนี้ออกมาอย่างหลากหลายไม่ใช่แค่ตัว BEV เหมือน Tesla ที่เขาผลิตแค่ BEV อย่างเดียวหรือตัว BYD อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ผลิต2ตัวเท่านั้นเองก็คือตัว BEV แล้วก็ PHEV ไม่มี HEV ไม่มี FCEV อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเป้าหมายของ Toyota ค่ะก็คือมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนั่นแหละ โดยที่เขามองว่าอะถ้ามองเป็นรายตัว Toyota เขาก็มองว่าอย่าง HEV อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มันเหมาะสมกับการเปลี่ยนผ่านเพราะว่ามันเป็นกึ่งๆใช่ไหมสันดาปด้วยแล้วก็เป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยไอเสียต่ำกว่ารถยนต์สันดาปประมาณ
ค่ะ
30-40% เพราะฉะนั้น ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่เราถือว่ามีผู้ผลิตญี่ปุ่นอยู่ เยอะเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ไทยถามว่าไทยเป็นฮับการผลิตเนี่ย ก็จะยังไม่สามารถที่จะ shift ไปเป็น BEV ได้ไวนักนะคะเพราะว่าญี่ปุ่นเขาไม่ได้เชื่อว่า
อืม
BEV คือที่สุดเขายังเชื่อ Multi Way เพราะฉะนั้นถือว่า
ค่ะ
ไทยก็ต้องล้อไปกับ ทิศทางนี้ของญี่ปุ่นซึ่งไทยเนี้ยก็จะถือว่าเป็นประเทศท้ายๆที่จะผลิตรถยนต์สันดาปคือ ไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองก็คือจะล้อไปตาม Multi Pathway ของญี่ปุ่นนี่แหละนะคะ
อืม
เพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเราในการผลิตรถยนต์ทำให้ไทยสามารถเป็นผู้ผลิตรถยนต์เบอร์ต้นของโลกได้เบอร์ต้นของอาเซียนได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องไปในแนวนี้
ค่ะ
แต่ว่า ตัว EV หลายตัวก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะคะไม่ได้แบบว่าอยู่ในช่วงที่แบบ mature แล้วอย่างเช่นตัว FCEV อย่างเงี้ยมันยังมีจุดอ่อนด้านต้นทุนที่สูงแล้วก็พลังงานไฮโดรเจนเงี้ยมันก็อยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะคะ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะพัฒนาไปถึงจุดไหนค่ะติดตามอย่างใกล้ชิดทีเดียวมันต้องพัฒนาอย่างรวดเร็วแน่นอนหลังจากนี้อะค่ะ
ก็อย่าง สรุปนะคะจากที่น้องวิวเล่ามานะคะ EV หรือว่ารถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ากำลังมาแรงอย่างมากเลยค่ะแล้วก็เป็นโอกาสของไทยด้วยเพราะว่าไทยเองก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ผลิตรถยนต์ประเภทนี้เพื่อเข้าสู่ตลาดโลกนอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องของรถยนต์ BYD ของจีนที่กำลังแซงหน้ารถยนต์ Tesla ของสหรัฐอเมริกาด้วยเรื่องนี้น่าจะเป็นเทรนด์โลกที่ประเทศไทยน่าจะติดตามกันต่อไปเพราะว่าเราได้โอกาสจากเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ จากที่ฟังน้องวิวมาในตอนนี้ก็มีข้อสงสัยเล็กน้อยว่า และความท้าทายของไทยจริงๆแล้วคือเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งเรื่องนี้ก็จะชวนน้องวิวมาคุยกันอีกในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องวิวมากๆที่มาแชร์เกี่ยวกับมุมมองการพัฒนาเรื่อง EV รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าในระดับโลกนะคะ และสำหรับตอนหน้าเราจะมาคุยกันอีกในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ขอขอบคุณน้องวิวที่มาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไว้เจอกัน episode หน้าค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้ The Intelligence Podcast ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณคุณผู้ฟังและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ